ท่านผู้ชมรู้จักบริษัทที่ผลิต ไมโครชิปเซมิคอนดักเตอร์ชื่อใหญ่จากเยอรมนีไหมฮะ Infineon ประกาศเปิดโรงงานผลิตซุปเปอร์เซมิคอนดักเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในอาเซียนไม่ใช่ไทย มาเลเซียยิ้มหลาเลยฮะเปิดที่นั่นและพร้อมที่จะสนับสนุนธุรกิจผลิตรถ EV และก็ศูนย์ Data Center ของมาเลเซียและอาเซียนเยอรมันปักหมุดลงทุนที่มาเลเซียเรียบร้อยครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว ท่านผู้ชมรู้จักบริษัทที่ผลิต ไมโครชิปเซมิคอนดักเตอร์ชื่อใหญ่จากเยอรมนีไหมฮะ Infineon ประกาศเปิดโรงงานผลิตซุปเปอร์เซมิคอนดักเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกในอาเซียนไม่ใช่ไทย มาเลเซียยิ้มหลาเลยฮะเปิดที่นั่นและพร้อมที่จะสนับสนุนธุรกิจผลิตรถ EV และก็ศูนย์ Data Center ของมาเลเซียและอาเซียนเยอรมันปักหมุดลงทุนที่มาเลเซียเรียบร้อยครับ Infineon นะครับ Infineon เนี่ยนะฮะเป็นบริษัทผลิตไมโครชิปชั้นนำระดับโลกด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า World Class ของประเทศเยอรมนีนะครับได้เปิดเผยอย่างนี้ครับว่าตอนนี้โรงงานของบริษัท Infineon ที่อยู่ในประเทศมาเลเซียเนี่ยนะฮะเขาได้เพิ่มกำลังการผลิต และส่วนหนึ่งก็มีการลงทุนเพิ่มปรากฏว่าการเพิ่มการผลิตเนี่ยนะครับก็ได้มีการเริ่มต้นการผลิตไมโครชิปในโรงงานที่ผลิตไมโครชิปของ Infineon ที่ตั้งอยู่ในประเทศมาเลเซีย เดินเครื่องแล้วนะฮะแต่ความน่าสนใจอยู่ตรงไหน ถ้าเขาเดินเครื่องแล้วใช้กำลังการผลิตเต็มเกือบ 100% ภายใน 5 ปีข้างหน้านี่จะเป็นโรงงานผลิตไมโครชิปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลก อยู่ที่ไหนมาเลเซีย นะ และอยู่ที่ไหนเขตกุลิมในมาเลเซียโอ้โหครับท่านผู้ชมครับนี่ไปถึงขั้นแบบเป็นเศรษฐกิจใหม่อุตสาหกรรมใหม่ชิ้นส่วนที่โลกต้องการใหม่และมีขนาดใหญ่ที่สุดในแง่ของโรงงานผลิตไมโครชิปอยู่ที่ประเทศมาเลเซียของแบรนด์ที่มีชื่อว่า Infineon นะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับทำไมมาเลเซียถึงไปทุ่มทุนแล้วก็เปิดโรงงานขยายกำลังการผลิตใหญ่มากที่สุดในโลกขนาดนั้นทั้งที่สภาพเศรษฐกิจในทั่วอาเซียนหรือเราก็เป็นอย่างนี้แต่อย่าลืมว่าเศรษฐกิจมาเลเซียเนี่ย ไตรมาสที่2เนี่ยเขาโตอันดับ3ของอาเซียนนะ 5.8% ไตรมาสที่2นะฮะ แล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งรายได้ต่อหัวต่อคนนะตลาดรถยนต์ของมาเลเซียตอนนี้ก็ช่วงชิงใหญ่อันดับ2แทนไทยไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเกิดขึ้นในปีนี้ นะฮะเนื่องจากว่าตลาดรถของเราเนี่ยชะลอตัวตกต่ำจากหลากหลายปัญหาก็เลยทำให้ตลาดรถยนต์ของมาเลเซียเนี่ยชิงขึ้นเป็นอันดับ2ใหญ่ที่สุดในอาเซียนแทนไทยดังนั้นเนี่ยนะครับการตั้งโรงงานผลิตไมโครชิปของ Infineon เนี่ยเขามองการไกลมากเพราะว่าไอ้เจ้าไมโครชิปที่มาจากโรงงานนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะนำไปใช้กับการผลิตหรือเป็นชิ้นส่วนของรถยนต์ประเภทรถ EV นะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับยังสามารถนำไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เรียกกันว่าศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center จำได้ไหม ประมาณ ต้นไตรมาส 2 CEO ของบริษัทชั้นนำระดับโลกของอเมริกา เดินทางกันเป็นว่าเล่นมาปักหมุดในมาเลเซียทั้งนั้น แล้วก็ประกาศจะทุ่มการลงทุน ทั้งเรื่องปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยี AI ทั้งเรื่องการตั้งศูนย์ Data Center ทั้งเรื่องการตั้งโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งการผลิตคน ทั้งการ ฝึกอบรมคนของมาเลเซียเนี่ยให้มีศักยภาพขึ้นไปมากขึ้นในทางเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นศูนย์ Data Center หรือไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ EV มันต้องใช้อะไรฮะ ชิปก็คือไมโครชิปแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์นะครับและปรากฏว่ารัฐบาลมาเลเซียเองเนี่ยนะฮะเขาก็เปิดเผยด้วยนะว่าการลงทุนทางตรงต่างชาติเข้าไทยเข้ามาเลเซียซึ่งเป็นเงินใหม่ๆทั้งนั้นเนี่ยนะฮะสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับคือมีเงินเข้ามาถึง 329,000 ล้านริงกิตคิดเป็นเงินไทยก็ 2.5 ล้านล้านบาทในปีที่แล้วทั้งปี เท่ากับเงินลงทุนทางตรงที่เข้ามาเลเซียในปีที่แล้วเพิ่มขึ้นจากปี 2022 ถึง 24% ของบ้านเราเดี๋ยวไปหากันเอาเองนะครับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะถามว่าทำไมคนลงทุนทางตรงในมาเลเซียเยอะขนาดนั้นก็เพราะว่านี่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมพูดเลยฮะว่าความมุ่งมั่นของรัฐบาลอินโดนีเซียของมาเลเซียเนี่ยคือการดึงดูดการลงทุนทางตรงด้านอุตสาหกรรมไมโครชิปและเซมิคอนดักเตอร์ 2. ดึงดูดเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีทางด้านของปัญญาประดิษฐ์นะครับและนายกอันวาพูดเองนะอันวาอิบราฮิมเนี่ยบอกเลยครับว่าการเปิดโรงงานผลิตไมโครชิปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อเดินกำลังผลิตเต็มที่ภายใน 5 ปีของ Infineon เนี่ยนะฮะจะกลายเป็นว่าแสดงเห็นแล้วว่ามาเลเซียนั้นสามารถดึงดูดการลงทุนระดับโลกได้อย่างชนิดที่ไม่ต้องมีข้อปฏิเสธใดๆทั้งสิ้นขีดเส้นใต้ไว้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียพูดอย่างนี้นะครับและนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ ในส่วนของ อินฟินีออนซึ่งเป็นผู้ผลิตไมโครชิปชื่อดังจากเยอรมันเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าในปีงบประมาณปัจจุบันคือ 2024 เนี่ยนะครับ ทางบริษัทเขาเนี่ยจะมีรายได้จากการเปิดโรงงานผลิตเนี่ยแล้วก็ขายเจ้าชิปเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะฮะ 23,000 ล้านบาทขึ้นไปนะครับและนอกจากนี้แล้วไม่พอแค่นี้ฮะอินฟินีออนยังเตรียมเงินอีกประมาณ 5,000 ล้านยูโรหรือกว่า 190,000 ล้านบาทนะครับสำหรับการขึ้นเฟส 2 โอ้โห เฟสแรกนี่ก็คือฮาแล้วนะฮะยังขึ้นโรงงานเฟส 2 ของโรงงานในเขตกูลิมที่ประเทศมาเลเซียครับแล้วก็ลงทุนสำหรับการพัฒนาเฟส 2 แม้ว่าจะเพิ่งพัฒนาเนี่ยนะฮะใส่เงินเข้าไปแล้ว 1,000 ล้านยูโร 38,000 ล้านบาทครับและเดี๋ยวจะใส่อีก 5,000 ล้านยูโรเข้าไปอีกเนี่ยนะครับดังนั้นก็เลยทำให้ตอนนี้มาเลเซียถือว่ามีทั้งกำลังเงินมีทั้งแผนมีทั้งศักยภาพในการลงทุนต่างๆอย่างชนิดที่เยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะครับ